สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ้อกับยายม้วนคือเก่ามื้อนี้มาเสิร์ฟเมนูแกงหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องแกงลาวหน่อไม้ส้มยายม้วนเฮ็ดไว้สี่มื้อพี่น้อง เครื่องแกงเฮาก็มีพริกหัวหอมตำใส่กันตะไคร้บ่ตำจ้าพี่น้องฝานเอานะคะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนใส่ลงไปเลยนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้แกงสูตรลาวสูตรอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องบ่ใส่กะทินะคะ บางทีเพิ่นแกงหน่อไม้ส้มเพิ่นจะใส่กะทิ แต่ว่ายายม้วนบ่ชอบใส่กะทิยายม้วนจะชอบแกงแบบนี้จ้ะพี่น้อง แกงลาวๆเฮาเลย ก่อนอื่นก็จะมาปรุงรสเลยจ้ะพี่น้องจ้าเฮาจะใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแค่นิดหน่อย เพราะว่าในหน่อไม้ดองของเฮานะมีเกลืออยู่แล้วจ้ะพี่น้องยายม้วนบ่ได้ล้างล้างล้างน้อยๆล้างแค่น้ำเดียวนะคะ เพราะว่าหน่อไม้นี่เฮ็ดสี่มื้อแล้วก็แกงกินเลย เพราะว่าบ่ทันส้มแฮงพอดีพอดีนะพี่น้องบ่ต้องล้าง แกงกินเลยบ่บ่เหินจ้ะเฮาจะแกงเลยแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีประมาณช้อนชาหนึ่งพี่น้องใส่นิดเดียวนี่แหละอยู่ปลายช้อนนี้มันจะใส่ลงไปเลยนะคะ
รสดีประมาณ
เพื่อความแซ่บความนัวจ้ะพี่น้องแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟก่อนค่ะเราจะต้มไว้แบบนี้จนว่าหม้อจะเดือด แล้วเราจะมาลงทุกอย่างทั้งปลาทั้งหน่อไม้พี่น้องลงไปในทีเดียว เครื่องนัวเราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องมาเบิ่งนี่ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้หม้อของเราก็ฟดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราจะมานำทุกอย่างลงใส่หม้อเลยนะคะปลาที่ตัดตอนลงไปก่อนเลยค่ะปลาดุกสองโตน้อยๆพี่น้องจะปนกับพอซ้ำหนึ่งนี่ก็ได้อยากกินแกงหน่อไม้พอดีอันเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นี่หน่อไม้ของเราพี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะหน่อไม้หนึ่งถ้วยปลาดุกสองตัวพี่น้องสมดุลบ่สมดุลก็ต้องให้มันสมดุลละมื้อนี้นี่ค่ะนัวปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปิดฝาทิ้งไว้จนกว่าหม้อจะเดือดนะคะหม้อจะเดือดรอจนกว่าปลาจะสุกนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าชิมรสบ่ต้องปรุงอีก คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับความแซ่บความนัวหม้อของเราก็เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องอายห้วยห้วยออกมาแล้วพี่น้องหอมหน่อไม้ส้มหอมปลาดุกนี่ปลาดุกบ่ทันแตกปานใดเดี๋ยวยายม้วนตั้งไว้ประมาณสิบห้านาทีพี่น้องจ๋าสิบห้านาทีผ่านไปเดี๋ยวเราจะมาใส่เลยนะคะผักอีตูหรือผักแมงลักบ้านเฮาละจ้าใส่ลงไปเลยแล้วตั้งต่อไว้จักสามนาทีพี่น้องสามนาทีกับพอดีกับผักอีตูเฮาสลบนะคะ พี่น้องปิดไว้สักพักแล้วเปิดอีกทีจ้าเปิดอีกทีก็หน้าตาออกมาประมาณนี้พี่น้องน่าทานบ่คะ สุกแล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องสุกเสร็จเรียบร้อยสำหรับปลาดุกก็เนื้อแตกยุ่ยเลยค่ะนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะแซ่บๆรอกินนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแลงนะคะ กับแกงหน่อไม้ส้มจ้า กินสองคนกับพ่อใหญ่หม้อบ่ใหญ่ปานใดอิ่มสองคนพอดีจ้าพี่น้อง มามามาผู้ใดอยากกินแวะเข้ามาตูดเข้ามาจ้าพี่น้อง มากินนำกันมื้อนี้แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดแล้วก็แช่น้ำไว้สองมื้อสามมื้อก็แกงเลยบ่มีขมบ่มีหืนจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิลงเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แค่สามมื้อสี่มื้อแกงพี่น้องรอติดตามกดติดตามไว้นะคะ พี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ส้มก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่าทานบ่จ้า